Niggas in my grill tryna phase me.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับไข่น้ำอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถ Hatchback นะคะ ห้า ประตูและราคาเนี่ยไม่เกิน สามแสน เนี่ยจะต้องดูคลิปนี้แล้วก็จะต้องเข้ามาดูรถที่โชว์รูมนะคะ ก็คือจะเป็นคันนี้เลย ตัวนี้จะเป็น Mazda สาม สองจุดศูนย์ Maxx Sport ปี สองพันสิบสอง ค่ะลูกค้า และราคานะคะเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท เลขไมล์เนี่ยไม่เยอะเลยค่ะลูกค้าแค่ เก้าหมื่นสามพัน เท่านั้นเอง ถ้าไม่เชื่อนะคะ ต้องโทรมานะคะ และเข้ามาดูรถจริงได้เลย เดี๋ยวไข่น้ำเนี่ยจะพาเข้าไปชมภายในแล้วก็รอบๆคันกันนะคะ ว่ารถเนี่ยสวยจริงไหม ไปดูกันค่ะ Mazda คันนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินค่ะ ตัว สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ และตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตามที่ไข่น้ำแจ้งไว้เลยนะคะ ว่าคันนี้เนี่ยใช้น้อยค่ะลูกค้าเป็นรถปี สิบสอง นะคะ แต่ว่าเลขไมล์เนี่ยแค่ เก้าหมื่นสามพัน เองค่ะ อันนี้ให้ดูสภาพข้างในก่อนนะคะ มาพร้อมกับซันรูฟค่ะคันนี้เบาะหนังสีดำนะคะ ลูกค้า อันนี้ให้ดูเลยว่ามันสวยและใหม่จริงๆนะคะ ใหม่มากค่ะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าคุ้มจริงๆ สำหรับ Mazda คันนี้นะคะ ราคาแค่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ และตอนนี้เนี่ยเรามีโปรโมชั่นนะคะ ออกรถนะคะ ก็จะมีบัตรน้ำมันแถมให้ สามพัน บาทด้วยนะคะ และยังมีคูปองเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีอีกหนึ่งครั้งให้นะคะ มูลค่า สามพัน บาทเช่นกันค่ะ ลูกค้านะคะ อยากเข้ามาชมรถจริงเนี่ยสามารถโทรหาไข่น้ำได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง แปด เจ็ด ห้า สาม หก หก ศูนย์ และเบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง หก แปด แปด ห้า เจ็ด หนึ่ง นะคะ โชว์รูมของเราก็จะอยู่ที่ศูนย์ บี เอ็ม ดับเบิลยู Millennium Auto สาขาภูเก็ตค่ะ อยู่ติดกับเจมส์แกลเลอรี่ฝั่งปั๊มปตทขาออกนะคะ ถ้ายังไงนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยไข่น้ำจะก็จะมาอัปเดตรถให้อีกนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ
Niggas in my grill tryna phase me.